เรื่องหมาป่าที่ติดลูกอม เขียนโดยคริสติน เบแฌล ภาพโดยแอลเวลกอฟ แปลโดย อภิรุจี สิตรังสี คุณยายกุ๊กกุ๊กไก่ครับ พวกเราขอกินลูกอมขนมหวานได้ไหมครับ ร้านกินกันไปแล้วนี่นะ แค่นิดเดียวเองค่ะ ขนมหวานอร่อยมากๆเลย อร่อยก็จริง แต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกนะจ๊ะ เจ้าหมาป่าจะมาเล่าให้ฟัง เอ้า ไม่ใช่ให้อ้าปากจ้ะ ให้ฟังต่างหาก จะเช้า กลางวัน หรือเย็น เจ้าหมาป่าก็เอาแต่เคี้ยวลูกอม ขนมหวานกรุบๆ ทั้งลูกกวาดหลากสีสัน ขนมน้ำตาลปั้นเป็นก้อนๆ ตังเมกรอบ และไหนจะแอปเปิลเคลือบน้ำตาล กรุบ ตรงนี้ก็ลูกอม กรุบ ตรงนั้นก็ลูกอมหวานหวาน อร่อยจัง แจ๊บ แจ๊บ เอือก และที่รู้ๆกันว่า เจ้าหมาป่าไม่เคยแปรงฟันเลย ปากของมันจึงเหม็นหึ่งเลยล่ะ ยี แหวะ ได้เวลาของว่างแล้ว เจ้าหมาป่าพุงโตตัดสินใจจะไปบ้านของลูกหมู ถึงหลานๆจะรู้ แต่ก็ช่วยลูกหมูไม่ได้อยู่ดี ครั้งที่แล้วน่ะ เจ้าหมาป่ามัมบ้านขนมชั้นสีสันสดใสของลูกหมูไปจนหมดเกลี้ยงเลย ส่วนเจ้าลูกหมูน่ะเหรอ รอดไปได้อย่างหวุดหวิด ถึงแล้ว เจ้าหมาป่าอยู่ที่หน้าบ้านที่ทำจากไม้หลังใหม่ของลูกหมูน้อย มันเคาะประตู3 ครั้งดัง ก๊อก ก๊อก และก๊อก ใครนะ นี่พี่ชายเอง เจ้าหมูน้อยเดินไปเปิดประตู ใช่แล้วจ้ะ เจ้าหมูน้อยนี่ช่างทึ่มเสียจริงๆ เอาลูกอมขนมหวานมา ถ้าไม่อยากถูกข้ากิน เจ้าหมาป่าตัวร้ายอ้าปากเหม็นๆพูด กลิ่นปากมันเหม็นมากเสียจนเจ้าหมูน้อยนอนสลบเหมือด หมาป่าถือโอกาสนี้ ขโมยขนมหวานทั้งหมดของเจ้าหมูน้อยไป จากนั้นก็วิ่งหนีลึกเข้าไปในป่า อร่อยจัง แจ๊บ แจ๊บ เอือก เห็นเลยว่าท้องของเจ้าหมาป่าป่องขึ้น แล้วมันก็อยากกินลูกอมขนมหวานๆเยอะขึ้นด้วย ยิ่งเจ้าหมาป่ากินมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งอยากกินมากขึ้นเท่านั้น คราวนี้มันอยากกินเยลลี่จระเข้ ต้องสีเขียวเสียด้วยนะ มันวิ่งไปถึงแม่น้ำ แล้วก็ นั่นไง ในน้ำมีอยู่หนึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยดูสิ แล้วก็มีฟองปุดๆเพียบเลยด้วย เพราะว่าเจ้าจระเข้ตดปูดๆออกมานั่นเอง แต่อย่าให้มีปูดต่อไปเลยจะดีกว่านะ เจ้าหมาป่าจะเขมือบเจ้าจระเข้เข้าไปไหมนะ ไม่ เยลลี่จระเข้ที่ชอบตดปูด หมาป่าไม่อยากได้ ตอนนี้เจ้าหมาป่าอยากกินสายไหมแกะแทน สายไหมฟูฟ่อง สีขาวๆ หวานๆ หลานต้องนึกไม่ถึงกันแน่ๆ ว่าเจ้าหมาป่ายอมทำขนาดไหนเพื่อที่จะได้กินขนมหวานๆ มันถึงกับปลอมตัวเป็นหมาพุดเดิ้ลเลยนะ ใช่จ้า ทำได้จ้า แล้วเจ้าหมาป่าก็ไปตามหาสายไหมแกะ เจ้าหมาป่าแทรกตัวเข้าไปอยู่ในฝูงแกะสีขาวอย่างแนบเนียน ไม่มีใครจับได้เลยล่ะ เจ้าหมาป่าเล็งหาแกะน้อยเนื้อนุ่มน่ารักน่าหม่ำ ตัวนั้นล่ะ มันโชว์ฟันซี่ใหญ่ๆ ผุๆ แล้วก็ขู่ว่า
เอาลูกอมขนมหวานมา ถ้าไม่อยากถูกข้ากิน
แวะ เจ้าแกะน้อยขำกลิ้ง ทำเอาเจ้าหมาป่านิสัยไม่ดีถึงกับหัวเสียเลยล่ะ ไม่หัวเราะเยาะเจ้าหมาป่ากันนะจ๊ะ เจ้าหมาป่าโกรธจัด มันจึงฝังเขี้ยวไปที่ตัวปุกปุยของเจ้าแกะน้อยตัวแสบ แล้วก็
รอ อี มันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหมาป่าฟันร่วงหมดแล้ว ไม่เหลือสักซี่เลย นี่เป็นเพราะลูกอมและขนมหวานล้วนๆเลยเนี่ย แล้วก็เป็นเพราะเจ้าแกะด้วย โธ่ ไม่นะ
รอ
เจ้าหมาป่ากินเจ้าแกะเข้าไปใช่ไหมคะคุณยาย
มันจะกินได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ก็ใส่ฟันปลอมแทนไงครับคุณยาย
อ๋อ หมายถึงให้หมาป่าใส่ฟันปลอมเคี่ยวผีดูดเลือดแล้วกัดเข้าไปเลยใช่ไหมจ๊ะ เปล่าเลยจ้า เจ้าหมาป่าไม่ได้ใส่ฟันปลอมจ้ะ แต่เจ้าแกะ
มันกินเจ้าหมาป่าไปแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่สิจ๊ะ เจ้าแกะออกจะใจดีขนาดนั้น มันเอาแปรงสีฟันให้เจ้าหมาป่าต่างหาก ไว้ให้แปรงตอนที่ฟันขึ้นมาใหม่ เพื่อสักวันฟันจะขึ้นมาน่ะ
แบล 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 ไหนใครกลัวหมาป่าขนแกะให้บอกมา พวกเราไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
อย่าอวดเก่งไปนะจ๊ะ ยังมีวายร้ายอยู่อีกตัว มันจะมาแทนเจ้าหมาป่าละ มันคือระมั่งใจร้าย แล้วเจ้าระมั่งเนี่ย มันเกลียดลูกอมและขนมหวานๆมาก แต่ของที่มันโปรดปราน คือลูกเจี๊ยบตัวกลมๆที่เอาแต่ยัดลูกอมเข้าปากจนตัวบวมชูแบบร้านๆของยาย ที่เหมือนกระต่ายกลายพันธุ์นี่แหละจ้าะ